อยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะ ร่วมคณะมาด้วยครับจะไปรอผมขอย้ำพวกเรานิดเดียวว่า จิตอาสา 904 บปรเนี่ยเราจะมีภารกิจอยู่ 3 ประการ 1 คือการพัฒนา 2 คือการแก้ไขปัญหา ผมไม่แน่ใจว่าที่เกาะคาเนี้ย จิตอาสาที่มีอยู่เราแยก อะไรนะแยกความถนัด แล้วยังนะครับ เพื่อให้มีกำลังเพียงพอในพื้นที่จะได้ไม่ต้องรอจากพื้นที่อื่นหรือจากจังหวัดมาช่วยในด้านการท่องเที่ยว ของ นครลำปางจังหวัดลำปางของเราเนี่ยที่สำคัญและจะขับเคลื่อนได้ เราต้องมี อยู่เกาะอยู่ระหว่างประมาณล้านคนบวกลบ บางปีก็800,000 กว่า 900,000 บางปีก็ขึ้นไปล้านกว่า นะครับถามว่าลูกค้าจะเอามาจากไหน ใกล้ที่สุดเลยก็คือ แต่ถ้ามองว่าขยะเป็นเงินเป็นทองทุกบาททุกสตางค์มันก็คือเงินทอง วันนี้พี่จวน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เราแยกขยะหมดนะครับแทบจะไม่เหลือเศษเลยวันนี้ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะบอกว่าเราจะให้เทศบาลขนถังขยะออกจากตัวให้หมด แล้วเราแยกขยะ 100% กระดาษก็ไปขายขวดก็ไปขายคบกับมันด้วยแต่จริงๆแล้วขยะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นผู้ผลิตขยะที่บ่อย ในประเทศไทยเฉลี่ย ผลิตขยะต่อคนอยากช่วยกันรณรงค์เรื่องโฟมเรื่องอะไรแล้วก็ทำงานด้วยความโปร่งใส ตรงนี้เดี๋ยวคงจะเป็นประเด็นไปแต่ละเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
เพราะว่าท้องถิ่นต่างๆของเราก็ได้ดำเนินการครบทุกท้องถิ่นนะครับสมัครณสำนักทะเบียนอำเภอซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีประชาชนให้ความสนใจ ในเรื่องของการดำเนินการ โครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 บปรนะครับ มาตรการในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ แก้ไขปัญหายาเสพติด
เชิงรุกหน่อย อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อะไรที่เขาจะอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมพอบ้านตัวเองเสียหายเงี้ยแล้วเรา ไปช่วยเขาในปลายเหตุคือสามารถแนะนำให้เขาได้ว่าควรจะเปลี่ยนนะ หรือท่านยากจนเกินไปท่านมาหา
แต่ตรงเนี้ยทำไมฟาร์มแกะฮักยูที่ว่าเอกชนนะครับ ที่ข้างทางเนี่ยกลับไปได้บูธเป็นซุ้มต่างๆที่เขามาขายตรงนี้ได้ แล้ววันนี้วิทยาลัยอาชีพเกาะคาก็พร้อมนะที่จะมาอำนวยความสะดวกเรื่องไปหาของที่แม่เมาะมียังไงบ้างเนี่ย ผมเชื่อว่าวันนี้ผมเคยไปนั่งฟังกับกลุ่มของท่องเที่ยวเนี่ยผู้นำพวกเราก็รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้กับที่เกาะคาก็มีโฮมสเตย์
ปีที่แล้วที่ผ่านมาผมเอง ได้นำราษฎรแล้วก็จิตอาสา แล้วก็เกาะคานาแสงวังพร้าวซึ่งมีปัญหาที่ปีแล้วผมทำก่อน แต่ว่าเกิดหมอกควันขึ้นในช่วงแค่2 วันถึง3 วัน เนื่องจากเราทำตั้งแต่เขตรอยต่อระหว่างชมป่า ถูกนักข่าวและส่วนราชการได้ต่อว่าว่าเราทำไม่คุ้ม